อ่ะ ก่อนที่เด็กผีจะไปรับชมคลิปนี้ต้องขอโทษเรื่องเสียงด้วยนะครับ วันนี้ไม่ติดปกเสื้อพี่อ้นได้ลาโลกนี้ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากนี้ แต่คลิปนี้ต้องขออภัยเรื่องเสียงก่อนนะ ก็จบลงไปสักทีนะสำหรับซีซั่นอันย่ำแย่ ซีซั่นอันน่ารันทด น่ากดดันของเด็กผี ก็เรียบร้อยทัพปีศาจแดง manchesterunited จบอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน ตอนแรกนึกว่าจะมีลุ้นบอลถ้วยยุโรปอย่างยูโรปาลีกก็แพ้ให้กับสเปอร์ไป นึกว่าจะมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสรุปสุดท้ายไปลุ้นหนีตกชั้นกันแทน แต่ก็นั่นแหละ จบไปแล้วลืมๆมันไปซะนะ เริ่มฤดูกาลใหม่ดีกว่า พอจบซีซั่นปุ๊บเด็กผีก็ค่อยชั่วมีข่าวดีให้ชื่นใจนะ มาเทอุสคุนย่า นักเตะแนวรุกของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์วัย ยี่สิบห้า ปีชาวบราซิลเนี่ย สุดท้ายเสร็จผีแดงเรียบร้อย ตอบตกลงย้ายมาแมนยูแล้วนะ เงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยเจรจากันเสร็จสมบูรณ์แล้ว เอ่อ เงื่อนไขในการจ่ายเงินกับวูฟแฮมตันก็เจรจาเสร็จสมบูรณ์แล้วเช่นกันนะ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์คือค่าฉีกสัญญาของคุณย่า แล้วก็ทางแมนยูเนี่ยเจรจาขอผ่อนจ่าย สาม งวด แต่ว่าโบนัสจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆไหม เดี๋ยวเราต้องมารอดูวันที่เซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการ แล้วก็ชูเสื้อ แต่ดีลนี้เรียบร้อย มาเทอุสคุนย่าฤดูกาลหน้ามาเล่นให้ทัพปีศาจแดง manchesterunited แน่นอน คือหลายคนอาจจะมียังไงดี อาจจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ คุณย่าเนี่ยสรุปมาเล่นหน้าเป้า หรือว่ามาเล่นในตำแหน่งเบอร์สิบกันแน่ เจ้าตัวเนี่ยเล่นเป็นหน้าต่ำ เป็นเบอร์สิบ เป็นเบอร์สิบคู่ที่อโมริมอยากได้ในแผน อ่า สาม สี่ สอง หนึ่ง อ่ะ เออ ประมาณนั้นเลยนะครับ เป็นเบอร์สิบคู่ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยคุณย่าจะมาเล่นกับคุณปู่หรือบรูโน่ เฟร์นันเดสนะ เพราะว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ย ก็ลูกผีลูกคนเนาะ จะได้อยู่หรือเปล่า หรือว่าสรุปสุดท้ายจะขายให้ทีมจากซาอุไปก็ต้องรอดูนะ แต่ดีลของคุณย่าปิดจบสมบูรณ์รอแค่ชูเสื้อเท่านั้น อืม ทีมงานหลังบ้านถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้เงินคุ้มค่าเลยทีเดียว เด็กผีก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก เพราะนักเตะเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว ปรับตัวกับบอลอังกฤษได้แล้ว เหลือแค่มาปรับกับเพื่อนร่วมทีม แผนการเล่นของอาโมริมนักเตะก็เล่นอยู่แล้ว ก็ปรับตัวไม่เยอะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นกันทีหลังว่าสรุปสุดท้ายไอ้ตัวนี้มันจะลุ้นขึ้นไหม มันจะปรับตัวได้หรือเปล่า หลังจากนี้ก็ดูกันต่อไปครับว่ามาเทอุสคุนย่าจะช่วยแมนยูได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ จบของดีลมาเทอุสคุนย่าแล้วก็มีข่าวต่อเนื่องนะ จากฟาบริซิโอโรมาโน แนวรุกอีกหนึ่งคนหน้าต่ำ ในตำแหน่งเบอร์สิบอย่างไบรอัน เอมเบลโมของเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบห้า ปี ทีมชาติแคเมรูน เป็นเพื่อนกับอังเดโอนาน่า ทางฝั่งของโรมาโน่บอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการสอบถามกับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะไปแล้วเบื้องต้น ว่าต้องการดึงตัวมาร่วมทีม ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยน่าจะตั้งค่าตัวของเอมเบลโมเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ ก็ แพงไหมอ่ะ มันก็ไม่ถูก มันก็ไม่ถูกไป มันก็ไม่ได้แพงไปมะนะ และเอมเบลโมนี่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีกับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว ไม่ต้องมาลุ้นเรื่องการปรับตัวเช่นกัน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ติดตามข่าวของเอมเบลโมให้ดี แล้วก็หวังว่าการจ่ายค่าตัวของเอมเบลโมเนี่ยจะเหมือนกับคุณย่า ผ่อนจ่ายสักสองงวดได้ไหม เออ ไม่ต้องจ่าย ห้าสิบ ล้านเต็ม <laughs> นะ นอกจากนี้ยังมีข่าวจากร็อบดอสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น รายงานต่อเนื่องเลยนะ หนึ่งในตำแหน่งที่เด็กผีอยากได้ใหม่เหลือเกิน นั่นก็คือกองหน้าตัวเป้า ก่อนหน้านี้นี่มีข่าวกับวิกเตอร์เยอเคเรส อันนี้เลิกล้มเลยนะ ไปแล้ว ดิวล่มแน่นอนแล้ว เพราะว่าแมนยูไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นักเตะก็ไม่คิดจะย้ายมาแน่ๆ ส่วนวิกเตอร์โอซิมเฮนเองเงียบไปแล้ว แถม ค่าเหนื่อยแพงเกิน เรามีข่าวกับคนนี้มาต่อเนื่องเหมือนกัน เลียมดีแลบ ล่าสุดทางฝั่งของร็อบดอสันบอกว่ามีการพูดคุยกันเบื้องต้นไปแล้ว มีการคุยกับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะไปแล้ว คุยกับสโมสรไปแล้ว รับทราบกันแล้วว่าค่าฉีกสัญญาของเลียมดีแลบเนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ ตอนนี้เหลือแค่ให้นักเตะได้ตัดสินใจว่าจะย้ายมาแมนยูหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มีหลายทีมอยากได้อยากได้ตัวดีแลบไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์มากๆเลย แมนยูก็ต้องบอกว่าข้อได้เปรียบทีมอื่นน้อยกว่าเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปเลย เล่นแต่ฟุตบอลในประเทศพรีเมียร์ลีก คาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพ นู่นนี่นั่น แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่เลียมดีแลบแล้ว จะยอมมาไหม จะยอมมาร่วมหัวจมท้าย จะยอมมาเป็นหน้าเป้าให้กับแมนยูหรือเปล่า จริงๆพี่อ้นก็ไม่อยากได้อะนะ แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่ง สามนักเตะที่เรามีข่าวด้วย มาเทอุส คุนย่า เล่นในพรีเมียร์ลีก ไบรอัน เอมเบลโม เล่นในพรีเมียร์ลีก เลียมดีแลบเองก็เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าซื้อนักเตะจากพรีเมียร์ลีกมาเล่นให้แมนยูในฤดูกาลหน้า มันก็เป็นการลดขั้นตอนในการปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษเหมือนกันนะ แค่มาปรับจูนกันในทีมก็จบแล้วเนาะ มันก็ เสียอ่ามียังไงดี มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วกัน แล้วแต่คนจะมอง แต่พี่อ้นก็รู้สึกว่า เออ ไหนๆเงินเราก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ซุปตาก็ซื้อไม่ได้ นักเตะดังก็ซื้อไม่ได้ ก็ซื้อนักเตะในพรีเมียร์ลีกมันไปเลยแล้วกัน มันจะได้ไม่ต้องปรับตัวกันเยอะ ไม่ต้องลุ้นกันเยอะ เลียมดีแลบเนี่ยอาจจะลุ้นนิดนึงว่า เออ มันอายุยังน้อย สไตล์การเล่นมันคล้ายๆลาสมุดฮอยลุน แล้วมันจะดีกว่าฮอยลุนจริงไหมเออลุ้นกันแค่นี้แหละนะ และนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะหลังจบซีซั่นของแมนยู มาเทอุสคุนย่าดีลเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ชูเสื้อ ไบอันเอมเบลโมมีข่าวกันจริงจังณวันนี้แล้ว รอดูว่าเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานเจรจาหลังบ้าน จะทำทุกวิถีทางให้ได้เอมเบลโมมาหรือเปล่า ส่วนเลียมดีแลบลุ้นอย่างเดียว เจรจาไปแล้วพูดคุยกันไปแล้ว รู้แล้วว่าจะต้องจ่ายค่าตัวเท่าไหร่ เหลือแค่นักเตะจะตัดสินใจยังไง อยากย้ายมาแมนยูหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ และนี่ก็เป็น สาม ดีลในแนวรุกของแมนยูที่น่าสนใจนะ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับดีลไหนบ้าง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดหัวใจให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ วันนี้ขออภัยอีกรอบ ไม่ติดปกเสื้อมันพัง เสียงมันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะจ๊ะ